คนที่เคยห่วง คนที่เคยอยู่ เคยคู่เคียงข้างเคยจริงใจให้ทุกอย่าง คนที่เคยบอก คนที่เคยฝาก เคยรักกันมากแล้วมาจากกันไป เป็นความทรงจำความผูกพันยังคงย้ำเตือนอยู่ความจริงในใจ ก็รู้ว่าคงไม่อาจลืมคนเคยดูแลเคยห่วงใยเป็นเพียงแค่วันก่อนยังคงอาวรณ์เฝ้าคิดถึงคนที่ห่างไกล เพราะเธอหรือเปล่า ก่อนไม่เคยเหงา เพราะเธอหรือใคร ก่อนไม่เคยรู้ใจกันจนวันที่เธอต้องไปฉันเคยสุข เพราะใคร คนรักคนหนึ่ง คงซึ้งเกินกว่า คนที่มองค่าความจริงใจแค่เพียงผ่านคนที่เคยใกล้ วันนี้ไกลห่างใครรู้ใจบ้างก็มีแต่เพียงเธอเป็นความทรงจำความผูกพันยังคงย้ำเตือนอยู่ความจริงในใจ ก็รู้ว่าคงไม่อาจลืมคนเคยดูแลเคยห่วงใยเป็นเพียงแค่วันก่อนยังคงอาวรณ์เฝ้าคิดถึงคนที่ห่างไกล เพราะเธอหรือเปล่า ก่อนไม่เคยเหงา เพราะเธอ หรือใคร ก่อนไม่เคยรู้ใจกัน จนวันที่เธอต้องไปฉันเคยสุข เพราะใคร เพราะเธอหรือเปล่า ก่อนไม่เคยเหงา เพราะเธอหรือใคร ก่อนไม่เคยรู้ใจกันจนวันที่เธอต้องไป ฉันเคยสุข เพราะใคร เพราะเธอ
กลับมาช่วงที่สองของรายการค่ะจบไปอีกแล้วนะคะอีกหนึ่งผลงานเพลงเพราะเธอหรือเปล่าจากวง The Innocent นะคะนำมาฝากกันเป็นบทเพลงนะคะช้าๆซึ้งๆเพราะๆนะคะโดนใจใครหลายๆคนเลยโดยเฉพาะการ์ตูนนะคะอันนี้ไม่ได้เอาความชื่นชอบส่วนตัวนะเป็นความแบบว่าหลายๆคนขอมานะคะเป็นเสียง request นะคะจากแฟนรายการวันวานผ่านเพลงของเรานั่นเองนะคะเปิดให้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะมีอีกหนึ่งข้อมูลสุขภาพนะคะเป็นเรื่องราวนะคะที่อย่างที่บอกไปว่าจะให้คุณผู้ชมเนี่ยมาสำรวจกันไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายว่าตอนนี้เนี่ยคุณอ้วนเกินไปหรือเปล่ามีพุงอยู่หรือเปล่านะคะการ์ตูนนะคะมีข้อมูลนะคะจากโรงพยาบาลนะคะเวชธานีนะคะนำมาบอกคุณผู้ชมค่ะว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยสำรวจตัวเองเลยว่าคุณเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะของโรคอ้วนลงพุงหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าคุณนะคะมีหนึ่งหรือสองและก็สามข้อดังต่อไปนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้หรือว่าข้อที่การ์ตูนที่จะบอกต่อไปนี้นะคะแสดงว่าคุณนะคะอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของโรคอ้วนลงพุงมาดูกันเลยนะคะว่าเกณฑ์ที่เขาใช้วินิจฉัยเนี่ยว่าคุณจะเป็นโรคอ้วนลงพุงหรือเปล่ามีอะไรกันบ้างนะคะอย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายวัยสามสิบขึ้นไปอันนี้ย้ำนะคะว่าสามสิบขึ้นไปนะคะถ้าเกิดว่ามีเส้นรอบเอวนะคะตั้งแต่สามสิบหกนิ้วขึ้นไปนะคะคุณมีโอกาสเสี่ยงแล้วนะคะแต่สำหรับคุณผู้หญิงนะคะวัยสามสิบขึ้นไปเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ามีเส้นรอบเอวนะคะประมาณสามสิบสองนิ้วคุณก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนเช่นเดียวกันด้วยนะคะต่อไปค่ะเกณฑ์การวินิจฉัยข้อที่สองคือมีระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะคะมากกว่าหนึ่ ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจสุขภาพเนี่ยคุณหมอก็จะบอกอยู่แล้วนะคะว่าระดับน้ำตาลหรือว่าระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยไปตรวจสุขภาพเนี่ยก็สามารถที่จะไปตรวจสุขภาพได้ตอนนี้นะคะจะได้รู้กันไปเลยนะคะว่าคุณจะมีอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะคะต่อไปค่ะมีระดับ เอช ดี แอล นะคะ เอช ดี แอล ก็คือไขมันที่ดีนะคะสำหรับหลอดเลือดนะคะหรือว่าคอเลสเตอรอลนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีน้อยกว่า สี่สิบ มิลลิกรัมนะคะอันนี้สำหรับผู้ชายแต่สำหรับคุณผู้หญิงนะคะน้อยกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมก็โอกาสเสี่ยงก็เช่นเดียวกันนะคะต่อไปค่ะเกณฑ์การวินิจฉัยข้อที่สามเอ่อข้อที่สี่กันบ้างนะคะความดันโลหิตมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะอันนี้ก็คือต้องไปตรวจสุขภาพคุณถึงจะรู้คุณไม่สามารถตรวจเองได้อย่างแน่นอนนะคะหรือว่าคุณเป็นบุคคลหนึ่งนะคะที่รับประทานยาลดความดันโลหิตนะคะก็มีโอกาสเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะต่อไปนะคะเกณฑ์วินิจฉัยข้อที่ห้าข้อสุดท้ายแล้วนะคะระดับน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยคือจะตรวจ ระดับความดันในเลือดเนี่ยได้คือต้องขณะอดอาหารนะคะถ้าเกิดว่ามากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะคะก็โอกาสเสี่ยงเช่นเดียวกันลองสำรวจตัวเองดูค่ะว่าห้าหลักเกณฑ์วินิจฉัยที่การ์ตูนบอกไปข้างต้นนี้แล้วเนี่ยคุณมีข้อไหนบ้างที่ตอนนี้คุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงบ้างนะคะอย่างเช่นนะคะเขาบอกว่า ถ้าคุณสำรวจตัวเองแล้วเนี่ยพบว่ามีปัจจัยเสี่ยงสามข้อขึ้นไปอย่างที่การ์ตูนบอกไปในห้าข้อนะคะแสดงว่านะคะคุณมีอัตราเสี่ยงต่อการป่วยนะคะเป็นโรคอ้วนลงพุงแล้วนะคะรวมทั้งนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีสามข้อขึ้นไปเนี่ยคุณก็มีอัตราเสี่ยงต่อการป่วยเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้นสองเท่านะคะอันนี้แค่สามข้ออยู่นะแต่สำหรับใครนะคะที่มีปัจจัยเสี่ยงสี่ข้อขึ้นไปอย่างที่การ์ตูนบอกไปในห้าข้อนะคะคุณมีโอกาสเสี่ยงนะคะหรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของโรคอ้วนลงพุงแล้วนะคะอันนี้คือต้องไปตรวจสุขภาพนะคะรวมทั้งนะคะคุณมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะคะเพิ่มเป็นสามเท่าและโรคฮิตเลยนะคะนั่นคือโรคเบาหวานนะคะคุณมีโอกาสเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะถึงยี่สิบสี่เท่านะคะดังนั้นนะคะคุณผู้ชมควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะหรือว่าปฏิบัติตนยังไงเขาบอกว่าคุณหมอนะคะแนะนำมาเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำรงชีวิตในแต่ละวันของคุณนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมีแบบว่าพุงแล้วหรือว่าอ้วนเกินไปแล้วนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ก็คือการออกกำลังกายลดน้ำหนักหรือว่าการควบคุมอาหารรวมทั้งนะคะคุณหมอแนะนำเลยว่าอาหารที่ควรจะงดเนี่ยเรื่องของอาหารทอดนะคะอาหารที่มีไขมันสูงอาหารที่มีความหวานมากปริมาณน้ำตาลเยอะๆก็หลีกเลี่ยงรวมทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดด้วยนะคะเพราะว่าจะมีสาเหตุทำให้คุณเนี่ยมีพุงแล้วก็ตัวบวมนั่นเองค่ะและที่สำคัญที่เสริมเข้าไปก็คือเรื่องของการรับประทานผักและผลไม้ที่มีประโยชน์แต่ต้องเป็นผลไม้ที่ปราศจากน้ำตาลนะคะเป็นข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยสำรวจตัวเองว่าคุณเนี่ยจะป่วยเป็นโรคอ้วนลงพุงหรือเปล่านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปฟังอีกสองผลงานเพลงดีกว่าที่นำมาฝากกันนะคะกับบทเพลงแรกค่ะสิงโตหน้าโบสถ์ของคุณแจ้ดนุพลแก้วการค่ะและอีกหนึ่งผลงานเพลงสนุกๆนะคะเสือพบสิงห์ขับร้องโดยคุณดอนสอนระเบียบและคุณก้อยพรพิมลไปรับชมและฟังกันค่ะ
เอ้าสนุกดีกว่า Begin.
ฮัลโหลชูมือสูงสูง
Sing to the boss, sing to the boss, sing to the boss, sing to the boss. One, two, three, four. Cha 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 cha. ฟังที่ฉันจะเล่าเรื่องราวจากครั้งก่อนเพราะฉันเคยสอนตอนที่ฉันยังเป็นเด็กเวลาที่ฉันโมโหโทโสเพราะว่าสเล็กเพราะฉันไม่เคยเบรกบอกฉันให้เข้าใจว่า
อย่าใจร้อนพ่อจะสอนให้เจ้าจำไว้ ดูอย่างพ่อยังไง อยู่ได้มาหลายสิบปี
จะโกรธใครสักนิดก็คิดซะก่อนทุกทีโกรธกันไม่เห็นจะดีมีแต่เปลืองหัวใจ
โกรธกันไปทำไม เจ็บหัวใจของเราเอง โกรธกันแล้วจะวังเวงร้องเพลงแล้วใครจะฟัง
พอฉันจะขึ้นอีกนิดก็คิดถึงพ่อทุกทีพ่อฉันมีแต่ของดีๆสอนให้ลูกหลานฟังกระทั่งจะคิดกับใครให้ชั่งใจไว้ทุกกรัมหนักเบาก็ไม่กระทำให้ชอบช้ำผู้ใด
พ่อจ๋าลูกยังอยู่ ยืนสู้พร้อมให้อภัยถือหลักของพ่อยังไง ใส่ใจเอาไว้แอบอิงมองดูสิ่งแท้จริง สิงโตที่พ่อให้จำ สิงโตที่อยู่หน้าวัด มันไม่เคยจะกัดกับใคร สิงโตที่อยู่หน้าโบสถ์มันไม่เคยจะโกรธกับใคร ลูกเป็นสิงโตหน้าบ้านลูกจะไปรักรานกับใคร
Go!
ออกคุณคนสวยแม้รวยแฟนแยะไม่ยอม
จะบ้าเหรอ
คุณทำเหมือนหลอกจะบอกผมหน่อยได้ไหม
จะบอกอะไรล่ะ
ว่าชายคนนั้นรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไรอยากทราบว่าเขาคือใครสำคัญอย่างไรจึงมากับคุณ
นี่คุณไม่รู้แม้ดูทำหึงเป็นบ้า
โปรดฟังผมว่าเจอหน้าหมอนั่นจึงฉุน
ก็ฟังบางสิแม้ทำท่าที่เคืองคุณ
โปรดบอกเขานิดสิคุณผมขออุ่นเครื่องขังของล้าง
เอ็มไม่เข้าท่าพูดจาเหมือนอันธพาลเกะกาชอบร้ารานหาเรื่องอย่างพานไม่อายจะบ้างเหรอ
จะบอกให้รู้นี่แหละคือผู้กว้างขวางจะเกิดศึกหน้าน้ำขอชกลูกค้างหน่อยคงจะดี
ก้านคอเลยพี่
บอกว่าอย่าไว้ตายตายโมโหร้ายหนัก
คงไม่รู้จักหมัดหนักอย่างราชสีห์
อย่าเลยคุณขาเข้ามาเป็นเพื่อนที่นี่ไม่ใช่มุ่งไม้ชิงดีคอสักทีอย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ โธ่อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ
ได้ยังไง รู้ไหมว่าที่นี่มันถิ่นของใคร เขาคือใครผมไม่รู้จักแต่ที่นี่ใครๆต้องเรียกผมว่าพี่ดอน
สวัสดีครับคุณพี่มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ
เฮ้ยหรือคือใครวะ อย่าเสี่ยงดีกว่าน้องชายไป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 อย่ายุ่งกับเฮียเลยขอร้อง
อะไรกันครับผมขอกำนับคุณพี่ เรียกผมหรือนี่คงมีเรื่องราวเก่าขวัญ
อยากทราบความหมายน้องชายไม่ต้องไว้วันอยากบอกให้รู้หลายวันหญิงงามผู้นั้นเป็นแฟนกับผม ไม่อยากบอกช้ำขอจำทีหลังอย่าเกี่ยว
ถ้าหากผมเกี่ยวล่ะ
แน่เที่ยวต้องกินอยากผม
ถ้าจะกว้างขวาง
อ๋อถ้าช้างใครๆต้องก้ม ได้ยินชื่อเสียงเป็นลมเขานิยมเชื่อถือทุกเมื่อเลย
แหมผมเพิ่งทราบ
อ้าวเมื่อทราบก็จงพูดไปว่าหรือชื่อเลี้ยงเสียงไรสำคัญแค่ไหนจึงห้ามไม่เชื่อฮะ
โปรดฟังนะครับนี่แหละผู้จับไอ้เสือเข้าคุกมาแล้วมากเหลือพวกเสือเรียกสิงแห่งกองปราบปราม
นั่นไงว่าแล้วเห็นแววก็รู้ว่าท่าน
เอาต่อยเลยสิต่อยเลยปลายคางอะว่าไงอะปลายคางอะ
<laughs> ต้องเป็นผู้การดูท่านสวยงามสง่า ผมชื่อว่าตีเดินขายโกปีอยู่ที่ตรงข้ามนั่นแน่แม่ผมมาตามผมขอตัวลาด้วยความนับถือครับท่านลาก่อนแล้วครับไม่เอาแล้วครับ
เอาจะรีบไปไหนเล่าเอาอีกสักรอบไปเล่า โธ่
จบไปแล้วสองผลงานเพลงสนุกๆที่นำมาฝากกันนะคะกับบทเพลงแรกเลยสิงโตหน้าโบสถ์ของคุณแจ้ดนุพลแก้วการไม่รู้เหมือนกันนะทำไมเขาถึงตั้งชื่อเพลงว่าอย่างนี้นะคะและอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะเสือพบสิงห์นะคะโอ้ย request มาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วแล้วนะคะจัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยขอมานะคะคงจะถูกอกถูกใจกันแล้วกันนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ายังพอมีเวลาเหลือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะรับฟังผลงานเพลงไหนนะคะสามารถแนะนำเข้ามาได้สองหมายเลขที่ขึ้นให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีบทเพลงเพราะๆรอคุณผู้ชมอยู่เยอะเลยค่ะ